คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมบางคนเงินเดือนน้อยกว่า แต่สามารถเก็บเงินได้เยอะมาก ในขณะที่บางคนเงินเดือนเป็นแสน แต่นอกจากจะไม่เหลือเก็บแล้ว สถานะทางการเงินยังอาจติดลบด้วยซ้ำไป อาจเป็นเพราะพวกเขามีวินัยการออมเงินที่เหนือมนุษย์ หรือแค่โชคดีที่ดันเกิดมาเป็นคนประหยัดใช่หรือไม่ คำตอบที่แท้จริงอาจทำให้คุณตกใจ เพราะลึกๆแล้วมันอยู่ที่กลไกลับในสมองของคุณนั่นเอง โดยทั่วไปสมองของคนเราถูกโปรแกรมมาให้ใช้เงินมากกว่าออมเงิน เพราะมันติดอยู่กับวงจรของ Dopamine และ Pain of Paying ถ้าคุณรู้สึกฟินเวลาซื้อของ แต่เบื่อเวลาต้องออม นั่นเป็นเพราะสมองของคุณเคยถูกโปรแกรมให้เป็นแบบนั้น แต่ข่าวดีก็คือคุณสามารถรีโปรแกรมสมองตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรแห่งการออมเงินได้ วิดีโอนี้จะพาคุณไปไขความลับด้วย Neuroscience อธิบายพฤติกรรมการเงินของคุณผ่านกลไกของสมอง และที่สำคัญที่สุด คุณจะสามารถรีโปรแกรมสมองของตัวเอง ให้กลายเป็นคนเก็บเงินเก่งขึ้นได้อย่างไร หากพร้อมแล้วโปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink แล้วไปเริ่มต้นเปลี่ยนสมองของคุณให้เป็นสมองของคนรวย Prefrontal Cortex และ Amygdala ศึกสองขั้วของสมองและการเงิน สมองของเรามีส่วนที่คอยควบคุมการตัดสินใจทางการเงินอยู่สองขั้วหลัก ได้แก่ขั้วที่หนึ่ง Prefrontal Cortex สมองส่วนหน้าผากที่รับผิดชอบเหตุผล การวางแผน และการควบคุมตนเอง คนที่เก็บเงินเก่งมักจะมีการทำงานของสมองส่วนนี้ที่แข็งแกร่ง ทำให้พวกเขาสามารถ delay gratification หรือเลื่อนความสุข และไปโฟกัสกับผลลัพธ์ระยะยาว ขั้วที่สอง Amygdala ศูนย์กลางของอารมณ์และแรงกระตุ้น คนที่ใช้เงินแบบไม่คิดมักมี Amygdala ที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้เร็วกว่า เช่น เห็นโปรโมชั่นลดราคาแล้ว สมองสั่งให้ซื้อตอนนั้นทันที โดยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าคนที่มี Prefrontal Cortex แข็งแรงกว่า จะมีแนวโน้มเก็บเงินได้มากกว่า ในขณะที่คนที่มี Amygdala ตื่นตัวมากกว่า จะใช้เงินตามอารมณ์ โดยไม่สนใจผลที่จะตามมาในระยะยาว Dopamine กับเงิน ทำไมสมองของคุณเสพติดใช้เงินมากกว่าเสพติดออมเงิน คุณเคยรู้สึกฟินตอนกดสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ จนกลายเป็นการเสพติดการช้อปปิ้งออนไลน์ หรือไม่ หรือคุณเคยมีความสุขพุ่งปรี๊ดรู้สึกตัวพองใจฟู ตอนรูดบัตรเครดิตซื้อของแพงหรือไม่ นั่นไม่ใช่แค่ผลลัพธ์จากการซื้อของแต่เพียงอย่างเดียว แต่ลึกลงไปอีก มันคือผลลัพธ์จากสาร Dopamine ที่กำลังหลั่งออกมา Dopamine เป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้คุณรู้สึกดี และมีแรงจูงใจในชีวิต เมื่อคุณซื้อของสมองจะรับรู้ว่า ฉันได้รับรางวัลทำให้เกิดวงจรเสพติดการใช้จ่าย ในขณะที่การออมเงินไม่ได้ให้รางวัลทันที สมองจึงไม่ถูกกระตุ้นให้อยากทำซ้ำ แต่ในทางกลับกัน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ก็พบว่าสมองของคนที่ออมเงินเก่ง ก็สามารถหลั่ง Dopamine ได้เช่นกัน หากมันถูกฝึกให้เห็นเงินในบัญชีเพิ่มขึ้น ไม่ต่างจากคนใช้เงินไม่ยั้ง เพียงแต่กลุ่มที่ใช้เงินไม่ยั้ง สมองของพวกเขาถูกพัฒนาความเคยชิน กับความสุขตอนรีบจ่ายเงิน เมื่อเห็นโปรโมชั่นลดราคาสินค้าแรงๆ วิธีรีโปรแกรมสมองให้ Dopamine หลั่งจากการออมเงินแทนการใช้เงิน ถ้าสมองคุณชอบใช้จ่ายมากกว่าเก็บออม จนชีวิตเริ่มส่งผลกระทบทางการเงินหนักขึ้นเรื่อยๆ คุณจะต้องรีบฝึกฝนสมองกันใหม่ เพื่อรีโปรแกรมให้มันหันมาเสพติด Dopamine จากการออมให้จงได้ โดยหนึ่งในวิธีเริ่มต้นที่ได้รับความนิยม คือให้ตั้งเป้าหมายออมเงิน เช่น ต้องการออมให้ได้กี่บาทในแต่ละเดือน เมื่อทำสำเร็จให้กล่าวชื่นชมตัวเองในใจ หรือพูดออกมาหน้ากระจก และให้รางวัล เล็กๆ น้อยๆ กับตัวเอง เช่น ไปกินชาบูหมูกระทะ เป็นต้น แต่ถ้าคุณอยากได้ยาแรงกว่านั้น ก็อาจจะต้องใช้เทคนิค Pain of Paying คุณเคยรู้สึกหรือไม่ว่าเวลาจ่ายเงินสดออกไปมันสร้างความรู้สึกเจ็บปวดและเสียดายเงินมากกว่าการรูดบัตรเครดิต นั่นแหละคือกระบวนการทางสมองที่เรียกว่า Pain of Paying หรือความเจ็บปวดทางจิตใจที่เกิดขึ้น ตอนที่คุณหยิบเงินสดๆออกไปจากกระเป๋า สมองส่วน insular cortex จะทำหน้าที่ประมวลผล และสร้างความรู้สึกเจ็บปวด จากการที่คุณเห็นเงินหลุดลอยออกจากกระเป๋า โดยงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลลอนพบว่าคนที่เก็บเงินเก่งจะมีการตอบสนองจากสมองส่วนนี้ แรงกว่าคนทั่วไปเวลาจ่ายเงิน นั่นหมายความว่าพวกเขารู้สึกเจ็บปวด ทุกครั้งที่ต้องใช้เงินทำให้ระมัดระวังมากกว่าปกติ และต่อไปนี้คือสี่ขั้นตอนรีโปรแกรมสมองให้คุณกลายเป็นคนเก็บเงินเก่ง จนรวยระเบิด ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้าง Dopamine จากการออม สมองของคุณเสพติด Dopamine จากการใช้จ่าย แต่มันก็สามารถถูกรีโปรแกรม ให้กลับมามีความสุขกับการออมแทนได้เช่นกัน โดยการตั้งเป้าหมายการออมเงิน และติดตามการเติบโตของเงินออมผ่านแอปพลิเคชันการออมเงิน หรือบันทึกเป็นตารางง่ายๆ ก็ได้ว่าแต่ละเดือนออมได้เท่าไหร่ และหมั่นนำมาดูความก้าวหน้า สมองของคุณจะค่อยๆ สร้างการรับรู้ใหม่ว่า เงินที่เพิ่มขึ้นคือรางวัลของคุณ ขั้นตอนที่ สอง ฝึก Delay Gratification มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเคยทำการทดลองโดยให้เด็กๆ เข้าไปในห้องทดลองทีละคน และวางขนมมัชเมลโล่หนึ่งชิ้นไว้ตรงหน้า พร้อมบอกเงื่อนไขว่าถ้าอดใจรอได้ สิบห้า นาทีโดยไม่กินขนม จะได้รับรางวัลเป็นขนมเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น แต่ถ้ากินก่อนครบเวลาจะไม่ได้ของรางวัลเพิ่ม หลังจากนั้นนักวิจัยติดตามเด็กกลุ่มนี้ไปจนโต และพบผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง กลุ่มเด็กที่สามารถอดใจรอได้ในวันนั้น ส่วนใหญ่เติบโตไปกลายเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่า ทั้งการเรียน การงาน และการบริหารจัดการเงิน คุณสามารถประยุกต์ใช้เหตุการณ์นี้เมื่อเห็นของที่อยากได้ โดยเฉพาะโปรโมชั่นลดราคาแรงๆ โดยพยายามที่จะยังไม่ซื้อมัน และรอให้เวลาผ่านไป หนึ่งถึงสอง วัน คุณจะพบว่าแท้ที่จริงแล้ว คุณไม่ได้ต้องการสินค้านั้นจริงๆหรอก หากคุณอดทนรอได้ รางวัลของคุณในกรณีนี้คือเงินในบัญชีที่เพิ่มขึ้น ขั้นตอนที่ สาม ใช้ Pain of Paying ให้เป็นประโยชน์ สมองรับรู้ถึงการสูญเสียและความเจ็บปวดจากการจ่ายเงินสดมากกว่ารูดบัตรเครดิต หากมีของราคาแพงที่คุณอยากได้ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจซื้อด้วยบัตรเครดิต แต่ให้ใช้วิธีออมเงินสดให้ได้เท่ากับมูลค่าของชิ้นนั้น และเมื่อถึงตอนนั้นเข้าจริงๆ คุณอาจจะไม่รู้สึกอยากได้มันแล้วก็เป็นได้ ซึ่งคุณจะได้กำไรถึงสองเด้ง คือไม่เป็นหนี้ และมีเงินเพิ่มจากเงินที่ออมได้ และไม่ได้อยากนำไปซื้อของชิ้นนั้นแล้ว ขั้นตอนที่ สี่ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการออม ตั้งระบบโอนเงินอัตโนมัติไปบัญชีออมก่อนใช้จ่าย หรือนำเงินสดไปออมทอง หรือกองทุนที่มีความผันผวนต่ำ เพื่อทำให้การแปลงกลับมาเป็นเงินสดยากขึ้น จงทำให้การออมเป็นค่าเริ่มต้นของชีวิต แทนที่จะใช้เงินก่อนแล้วเหลือค่อยเก็บ ทำแบบนี้ซ้ำๆจนสมองจดจำว่าออมก่อนใช้เป็นเรื่องปกติ เมื่อสมองของคุณถูกฝึกให้ชอบออมมากกว่าจ่าย คุณจะกลายเป็นนักออมเงินผู้มั่งคั่ง ลองไปเริ่มต้นทำกันดูนะครับ ใครทำแล้วได้ผลอย่างไร มาเล่าให้ฟังกันได้ในคอมเมนต์ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราครับ